จากนั้นครับเราไปติดตามบทสรุปการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์โลกนะครับจากคุณรัชนิพงศ์วรสรินทร์รายงานจากหาดจอมเทียนพัทยาครับ
ปิดฉากลงไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่สำหรับศึกเจ็ตสกีชิงแชมป์โลกรายการ ดับเบิลยู จี พี วัน เจ็ตสกี เวิลด์ คัพ และ เวิลด์ ซีรีส์ ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่หาดจอมเทียนพัทยา วันสุดท้ายตัดสินแชมป์ในระดับมืออาชีพ All Pro รุ่นท็อป สี่ ของโลก รุ่นเจ็ตสกีที่แรงและเร็วที่สุดในโลก รุ่นมืออาชีพเรือนั่ง จี พี แต่งเครื่องยนต์ได้เต็มที่ Pro Runabout จี พี หลังผ่าน สี่ โมโต แชมป์ตกไปของมาคัส ยอร์เกนเซ่นจากเดนมาร์ก มี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนคว้าแชมป์โลก มูฮัมหมัด เบอร์บาย่าตัวเต็งจากคูเวตได้รองแชมป์ ส่วนโมฮัมหมัด อัลบาสจากคูเวตได้อันดับ สาม ด้านธีระเสธุระนักกีฬาไทยจบที่ แปด ขณะที่แชมป์เวิลด์ซีรีส์ที่รวมคะแนนแกรนด์สแลม สาม สนามชิงแชมป์ยุโรปที่โปแลนด์ เวิลด์ไฟนอลที่สหรัฐ และเวิลด์คัพที่ไทยตกเป็นของเบอร์บาย่าจากคูเวต รุ่นมืออาชีพเรือนั่งสปอร์ต จี พี Pro Sport จี พี บอมสุภักดิ์เสธุระแชมป์ประเทศไทย สิบ สมัย และแชมป์เก่า ลงแข่งด้วยเรือสปอร์ต จี ที วัน อาร์ Gen ทู เรือสปอร์ตที่ผลิตโดยคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงป้องกันแชมป์ สุภักดิ์ทำผลงานสุดยอดเข้าที่หนึ่งได้ทั้ง สี่ โมโต ทำ สองร้อยสี่สิบ คะแนนเต็มคว้าแชมป์โลก รองแชมป์เป็นธีรพัฒน์มีชัย อันดับ สาม เป็นโจอิชิโร่คาตาโน่ขณะที่แชมป์เวิลด์ซีรีส์ตกเป็นของคาตาโน่จากญี่ปุ่น
ดีใจมากๆแล้วก็คว้า ถ้วยที่หนึ่งมาครองได้สำเร็จครับ ก็ความรู้สึกในสนามนี้ก็เป็นสนามทะเลก็ค่อนข้างยากครับ เพราะว่ามีคลื่นลมแรงครับ ก็ต้องมีทักษะในการขับขี่เยอะพอสมควรครับ แต่ก็ทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
รุ่นมืออาชีพเรือนั่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี Open Pro Runabout หนึ่งพันหนึ่งร้อย Open รุ่นเก่งของทีมชาติไทย ภูเพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชแชมป์เก่าและแชมป์เวิลด์ซีรีส์คว้าแชมป์โลกพร้อมถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รองแชมป์บุ๊กเสริมสุวรรณ อันดับสามเป็นทวนนท์เผือกผ่อง ส่วนแชมป์เวิลด์ซีรีส์ตกเป็นของเวเลติน่าเรสคาโนจากสหรัฐ
เรียน
นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่เป็นประธานในพิธีปิด
รองผู้ว่าการการกีฬาแห่ง นายกสมาคมกีฬาเจ็ต
พอใจกับภาพรวมในการจัดการแข่งขันที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งในด้านการคัดกรองเรื่องโควิด สิบเก้า รวมถึงการจัดการแข่งขันที่ได้รับการตอบรับจากนักกีฬาระดับโลกมาชิงชัยกันอย่างคับคั่ง
เราสามารถประชาสัมพันธ์เรื่องของ sport tourism ได้นั่นก็คือ การกีฬานำการท่องเที่ยวสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นผลดีสำหรับประเทศไทย
สรุปรายการนี้นักเจ็ตสกีไทยคว้าแชมป์โลกรวม สิบห้า รุ่นด้วยกัน โดย สอง รุ่นได้มาจากรุ่น All Pro Top สี่ ของโลก
ทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุปของการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์โลกครับรายการ ดับเบิลยู จี พี วัน World Cup และ World Series ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับที่ชายหาดจอมเทียนพัทยาแห่งนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสนุกสนานและตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะครับ ก่อนที่เราจะมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับครั้งนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ